สมัยก่อนเนี่ยนะ เวลาปวดฟันทีไร บ้านไหนบ้านนั้นก็ไม่ค่อยมีหมอฟันใกล้ๆหรอก ยายก็จะหยิบดอกกานพลูแห้งจากตลับเล็กๆที่เก็บไว้ แล้วบอกว่า เอ็งเอาไปวางไว้ตรงฟันที่มันปวด เดี๋ยวมันจะชาและจะหายเจ็บใน 15 นาที พอทำจริงๆ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เคี้ยวๆ วางๆ อยู่ไม่นาน ความปวดมันก็ค่อยๆ เบาลง เหมือนมีเวทมนต์เลย วิธีทำแบบบ้านๆ หาดอกกานพลูแห้ง 1-2 ดอก ที่เขาใช้ทำยาหอมก็ได้ เอามาบดให้แตกหน่อยๆ แล้ววางตรงซี่ฟันที่มันปวด อมทิ้งไว้สัก 10-15 นาที ความปวดมันจะค่อยๆ ชาลง บางบ้านสมัยใหม่หน่อย เขาก็ใช้น้ำมันกานพลู หยดผสมกับน้ำมันมะพร้าว แล้วใช้สำลีแตะที่ซี่ฟันก็ได้ผลเหมือนกัน คำเตือนจากคนเก่าแก่ ของแบบนี้มันช่วยบรรเทาได้ แต่ถ้าฟันผุ ฟันบวม มีหนอง หรือปวดไม่หยุดหลายวัน เอ็งต้องไปหาหมอฟัน ไม่งั้นจะได้เรื่องใหญ่